สวัสดีค่ะ อันนี้ก็คือการจุดเทียนเนาะ วิกกี้นะคะมี ลูกค้าเก่าๆที่จุดเทียนเยอะมาก แล้วก็มีคนใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะคะ จะถามว่าจุดเทียนคืออะไร จุดเทียนเรียกรักคืออะไรนะคะทำอะไรไม่ต้องทำอะไรค่ะ จุดเทียนเรียกรักสมัยก่อนวิกกี้ให้จุดเองนะคะ การไปจุดเองเนี่ยนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะบางครั้งเนี่ย คนที่จะจุดก็อาจจะ ต้องจุดในที่ที่ว่าเทียนไม่ดับอะไรแบบนี้ ซึ่งยากลำบากนะคะ บางคนก็จะยากลำบากนิดนึง ก็เลยจุดให้ ถามว่าจุดเองดีกว่าไหม จุดเองดีกว่าค่ะ จริงๆ แต่ว่าก็จะต้องส่งไปให้ทำ นะคะ แล้วก็ คือก็ถ้าทำถูกต้องก็ได้ผลที่ดีนะคะ และที่จุดให้ไม่ได้จุดทุกวันนะคะ จะมีฤกษ์บอกหน้า Facebook หน้าเพจไม่ค่อยบอก บอกหน้าเฟซ และ2นะคะ โอนเท่ากับจอง จองเท่ากับโอน อย่ามาจองหายไม่รับนะคะ ทุกคำว่าจองมันหนักดิฉันน่ะ ดิฉันต้องไปตามอะว่าดิฉันไม่ตามด้วยนะ ถ้าจะตามก็เวลา search แล้วเจออย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าจอง จองเท่ากับโอนจ้ะนะคะ รายละเอียดค่ะ ถ้าคนเคยมีแล้วก็จะรู้ราคาอยู่แล้วเนาะ ต่อมานะคะ ไม่ต้องตาม บางคนตามแบบตามแปลกๆ จิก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  คือยิ่งจิกไม่ทำนะคะ ถ้าใครรู้จักพี่วิกกี้มาก่อน วิกกี้ไม่ทำนะคะ ส่งของเหมือนกัน ถ้าเกิดวิกกี้ลืมจริงๆ เกิน5วันนั้นก็ซีโรราบจริงๆ แต่ถ้าเกิดว่ายังไงส่งของช้าค่ะ นะคะ ปกติทำคลิปช้าด้วยนะคะ แล้วก็ ลูกค้าเก่าๆจะรู้ดี ไม่ค่อยกล้าตามแบบ เหมือนคุณประวันรัตน์ คุณหรือว่าไม่ลูกค้าทักมา ขอโทษ คือ มันเป็นงาน feeling อะค่ะ คือมันเป็นงานที่แบบ การใช้อารมณ์ ใช้ passion ในการถ่ายทอดความรู้สึกออกมา ถ้าบังคับให้ทำนะมันทำไม่ได้ ยิ่งบังคับยิ่งกดดันยิ่งไม่ทำ อันนี้นะคะ ต้องไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นยังไง คือ มันเป็นแบบนี้จริงๆนะ ถ้าหมายถึงว่างานของการถ่ายทอดว่าเทียนเป็นยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันต้องใช้ passion น่ะ ในชั่วโมงนั้นน่ะนะคะ คนที่หนึ่งนะคะ คุณธนัชยาอะไรนี่แหละนะคะ โอเค สำหรับความรักเนี่ยนะคะ ก็ หลังจากจุดเทียนไปแล้วโอเค ซึ่งผู้หญิงคนนี้มีคนรักหรือมีคนที่เข้ามาถึง3คนเนาะ นะคะ มีแต่คนมาชอบเธอเนาะ แต่มีคนนึงเนี่ยจะดูเด็กกว่าใครเพื่อนห้ามถามนะ ห้ามถามนอกรอบ เพราะเธอไม่ได้ดูดวงกับฉันนะคะ เธอฟังแค่นี้ แล้วก็ อยากดูส่วนตัวนะคะ ก็จองคิวมานะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าถึงมีคนมาชอบเยอะ ตามที่เธอทำเนี่ย แต่เธอกลับรู้สึกอ้างว้างอะนะคะ มันมีคนหนึ่งที่ค่อนข้างที่ คือทุกคนไม่ได้แบบเหมือนตังที่จะให้ ก็มีคนหนึ่งที่ให้ แต่ว่าที่เหลือก็คือเป็นให้ความรู้สึก นะ มีแต่คนมาให้ความรู้สึก แต่นั่นแหละ มันมี8ดาบเกิดขึ้นในตอนท้าย มีคนให้ความรู้สึกมากก็ไม่ได้มีความสุขนะ โอเค สมหวังแหละจากการจุดเทียนนะ เรียกเสน่ห์ เรียกคนมาชอบ คนที่2คุณ อดีตชื่อคุณอะไรอ่ะ คุณณ พัชชาไหม อดีตเพิ่งเปลี่ยนชื่อลูกค้าเก่าจำไม่ได้ละ คุณอะไร ณัฐนรี คนนี้ความรักจะมีการ ทะเลาะเบาะแว้งกันเสมอนะคะ คือให้คิดซะว่าอยู่แบบเพื่อนนะคะ ให้คิดว่าอยู่แบบเพื่อน ความรู้สึกจะเริ่มต้นขึ้นใหม่ค่ะนะคะ นะคะ เขาก็จะพยายามปรับปรุงนะคะ รอบนี้ก็จะดีขึ้น ความรู้สึกจะเริ่มต้นขึ้นใหม่นะคะ ใน1สัปดาห์ คนที่3นะคะ คุณสวงนะคะ สวงสุดาอะไรเนี่ยนะคะ คือมีความเป็นกดดันแล้วก็เป็นคนอีโก้สูงด้วยนะคะ ตัวคุณนะ การจุดเทียนครั้งนี้ถามว่าดีขึ้นไหมของคุณเนี่ย ยัง ต้องบอกว่าเขายังมึนงงอยู่ในความรัก เขายังสับสนอยู่ดีนะคะ มันไม่ได้ทำให้เขากลับมาเลย แต่เขาอาจจะ take action กับคุณ หรือว่าเข้ามาแคร์คุณ หรือว่ามีอะไรบางอย่างให้กับคุณ มากขึ้น นะคะ ในเวลา 2 เดือนนะคะ แต่เขายังไม่ได้เลือกข้างนะคะ มันต้องไม่มีใคร มันได้ไม่มากกว่ากรรมนะคะ ต้องบอกก่อน ต้องเล่าให้ฟังก่อน ต่อมาคุณ คือบางครั้งกรรมที่คุณทำไว้ในเรื่องของความรักมันค่อนข้างเยอะนะคะ มันเป็นทำให้ทุกอย่างเวลาจะเกิดขึ้น มันจะเกิดขึ้นฉับพลันคุณสวงสุดา คุณเอาแต่ใจตัวเอง คุณอยากทำอะไรคุณจะมีเหตุผลของตัวเอง ทำให้มัน เวลาที่เขาเหตุผลของฉันน่ะ แล้วทำให้เวลาเกิดอะไรขึ้นกับคุณเวลา feedback มันกลับอ่ะ มันเจ็บ มันเต็ม เนื้อ คุณธีระนะคะ ถามว่ารักครั้งเก่าเนี่ย เขาจะกลับมาให้ความรักความสำคัญไหม ได้นะคะ แต่คุณอย่าเรียกร้อง คุณอย่าบอกว่ามารักฉันนะ มาแคร์ฉัน คิดมาคิดถึงฉัน คุณอย่าทำอย่างนั้น ให้คุณธีระเฉยและนิ่งไปเลย เพราะว่านี่คุณธีระไปจุกจิกไปเยอะสิ่งกับเขา คุณธีระเหมือนไม่มีตัวตนเหมือนเข้มแข็งนะคะ เขาจะกลับมาเอง แต่ใน5สัปดาห์นี้ ถ้าคุณไปมีเป็นผู้ชายเจ้าน้ำตา ผู้ชายอ่อนแอ ผู้ชายอิดโรย ถ้าคุณยังเป็นอย่างนี้อยู่ จุดเทียน100เล่มก็ไม่ได้นะคะ เพราะคุณขาดความเป็น แมนพาวเวอร์ ไม่มีความเป็นผู้ชาย นะ คุณจะต้อง เข้มแข็ง นิดนึง นะคะ คนที่6นะคะ โอ้ คนที่6นะคะ จุดเทียนเรียกความรักได้ตังค์นะคะ คนที่6ได้ตังค์แน่แน่ๆนะคะ แต่ได้ตังค์มายังไงก็จะมีการระวังการทะเลาะเบาะแว้งต้องปรับจูนพลังงานกันนะคะ เพราะมีความ หึงหวงกันอยู่นะคะ คนที่7ค่ะ คุณถิตารัตน์นะคะ มีการยินยอม มีการอ่อนข้อให้กันนะคะ แล้วก็ อาจจะมีการช่วยเหลือกันแต่นั่นแหละ ความสัมพันธ์ของคุณคีตารัตน์ก็ยังไม่ราบรื่นอยู่ดี เป็นความสัมพันธ์ของคู่กรรมนะคะ ที่เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย แต่ก็มีความรักให้กัน คนที่8นะคะจำชื่อไม่ได้ คุณอะไรอ่ะ พัชรมน อันแรกน่าจะเป็นเรื่องความรักนะ 2น่าจะเป็นการเงิน เป็นความรักแบบความหลงสิเนหาในเพศสภาพนะคะ ซึ่งหลังจุดไปแล้วเนี่ยดีมากนะคะ ความรักของคุณพัชรมนคือเต็มได้เต็มๆนะคะ มันอยู่ที่คนด้วยนะ อยู่ที่แบบดวงเดิมอะไรอย่างเงี้ย ดูอยู่ที่แบบ คือดีเลย ดีไวมากของคุณพัชรมนนะคะ การเงินนะคะ ก็สู้ฟันฝ่านะคะ ถ้าเกิดอยากได้จากคนก็ได้นะคะ มีคนใจดีมาให้นะคะ แต่ว่าเงินนั้นก็ใช้ไม่ ก็ถ้าพูดถึงการเงินก็ ใช้มือเติบแป๊บเดียวหมดนะ คือเงินนี้มันจะไม่ได้นาน คุณประวันรัตน์ เงินเต็มมือเลยค่ะ นะคะ ยิ่งเป็นเรื่องของสิเนหาลูกค้าหรืออะไรก็ตามแบบถ้าเราคุยนิดๆหน่อยๆนะคะ เขาก็แต่จากที่เขาไม่ตกลงไม่ซื้อไม่อะไรเขาจะซื้อ นะคะ ต่อมา 10ต่อมาคุณชีนะคะ เป็นเรื่องของความรักใหม่ๆที่เข้ามานะ ตายละ คนนี้รักมาก2ถ้วย รักมาก10เหรียญ2เหรียญ ตายละ ตาทั้งรักทั้งหลง passion มาเต็มลูกเอ้ย ขอแม่อีก1ใบ จ้ะ เริ่มต้นความสัมพันธ์ มีน้องคนนี้เขาถามมาเป็นพิเศษ ถ้าจะตกลงดีไหมแม่ ให้ไหมแม่ ได้ไหมแม่ โอเค ได้ตังค์ไหมแม่โอเค ลูกค้าถามมาพิเศษ นี่เขาพิเศษมานะคะ ถ้าเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคนนี้วันนี้ได้ตังค์ไหมแม่ เขาก็เลี้ยงเธอดีเป็น The Empress น่ะนะ ให้ทุกอย่างเธอแบบเย้ายวน อุ้ยตายละนะคะ เรื่องตังค์แม่เห็นว่าเป็น The Empress ค่ะ ไม่ได้ขึ้นไพ่เหรียญ แต่ขึ้นความอุดมสมบูรณ์ก็คือเลี้ยงดูไม่ให้ขาดตกบกพร่องเนาะ โอเค บ๊ายบายจ้า